สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเช้านี้ส พาโชคกา มาที่วัดบุรพารามครับมาวัดหลวงพี่ตงครับพอดี จังหวะนี้ น้องอ้นพร้อมครอบครัวครับ อาทิมาถวายป้ายครับ ยังได้ก็ตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ ว่าพร้อมกันเฮา อิมินาสกาเลนะ อภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ทังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ทังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา ทังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันมาถวาย
อันนี้บ่
บ่ขันดอกไม้นะ
อันนี้
นี่บ่
แล้ววันครับเราตั้งใจรับตัวนำรับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
อภิวาทนาสี
ริสเนจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พะ ลัง
ขอเจริญรุ่งเรืองเด้อวันนี้ งวดนี้ เนาะดีใจน้ำ
บ้านเลขที่กับเป็นจุดตัวนั่นตัวเดียวกันนะคะ ค่ะ ที่พระอาจารย์บอกนั่นแหละค่ะ
มั่นใจข้างนอกก็มั่นใจน้ำโยแม่
ฝันไปแล้วอ้น
ซื้อเพิ่นนี่
ฝันไปบ่ตาฟังด้วยบัด
ฝันอยู่
ฝันวางไหนบัด
ผู้แม่ก็ที่ได้ ให้เขาได้ตามไปเนาะน้ำที่น้ำรวดแกกำลังดวงดี
ค่ะ
ดวงกำลังขึ้น ได้แล้วแม่
แล้ว
หลายครับ
ก็ห่อนเลยเจ้าว่ะ
อธิษฐานเอาเด้อไปอยากได้จังไดแต่ว่าการอธิษฐานนี่ พ่อกุฎแห่นี่ต้อง เอ่ยชื่อเพิ่นแล้วก็มีมนต์หรืออัญเชิญเพิ่นเด้อพอเพิ่นก็จะมา เพิ่นบ่ได้อยู่นี่ประจำ
เที่ยวไปเที่ยวมาว่าอาจารย์
แม่นนอกจากที่นิมนต์เลื่อนเชิญเพิ่น
ปูกุดแห่บ่ค่ะ
พันตีแม่พันตีไกรสอนน่ะ
อ๋อค่ะ
บริสุทธิ์โธ ก็เป็น มันเปรียบสมัยสมัยก็เป็นกษัตริย์ว่าไงกษัตริย์ปกครองเมืองอยู่หม่องนั้น
เมืองกุดแห่
เป็นเมืองเป็นนับเป็นเจ้าเมือง
เป็นเจ้าภูมิ
แล้วมันอธิบายยากครับว่า มันพิสูจน์อะไรเนาะ แต่มีอยู่จริงประมาณนั้น
เนาะ โอ้
ภูมิของเขาเจ้าอยู่ส่วนภูมิของเขาเจ้าคันเฮาอยากเห็นเขาเจ้าเฮาซอยก็ ขอเอาอธิษฐานหน่อย ถ้าบวชใหม่ๆอยู่นี่มันได้กินเอากับอีตัวมัน
กินไปอีตัวไม่ได้น่ากิน
จักมาแต่ไสแล้วอยู่แต่กลางโคกกลางทางที่มาแต่ไสว่าซั่น
ไม่ได้น่ากิน
ร่องแล้ว ร่องแล้ว ทานที่เป็นร่อง
ไปนี่ก็ภาษา ไปพุ่นกับเฮียน ปูแพงบ่มีเดียว กินไก่บ่นั้นซั่นดอก
ให้ออกมาตัวเดียวกันเด้อกับความคิด ในตัวเดียวกับจุดเทกรเนาะคือที่
น่าจะเข้าแล้วแหละ
ใจก็อ้น
น่าจะเข้าแล้ว
น่าที่เข้าแล้วจริง
ครับ
ตอนนี้นะ
จังหวะ
เข้าตัวเลขถูกมันบ่อ้น
12
หรือเข้าเลขบ้าน
คือที่ได้ตัว
สองตัวนี้แหละครับตาไม่รู้ว่าตัวใด
สอง
ตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันเด้อ
12
จักสิซับยังไง
21
มันมีเลขบ้านกับ
2นั่นล่ะ
เมื่อคืนนี้ หมู่ฝันว่ามาเล่นไพ่อยู่บ้านถึงตำรวจจับนะครับ
โอ้นั่นเข้าแล้ว
แต่เก่าบ่ผ่านเนาะ
ก่อนหน้านั้นอ้นฝันว่าอ้นได้กินเนื้อหมู
อยู่แล้วเรียน
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ก่อนหน้านั้นอ้นฝันว่าได้กินเนื้อหมูหมูเอาเนื้อหมูมาให้กิน
ครับ
หมูทอด
นี่มันบ่กล้าซื้อมันอย่างนี้มันบ่มีเงิน
กินจนอิ่มจนเหลือเพิ่นแหละ
เป็นสนมมันสิกินน้ำหัวหน้า
แสดงว่าอยู่แล้ว
ที่จังหวัดเมื่อกี้ที่ฝันว่า สร้างเหยียบคนตายผู้ชาย
เลขพ่อละดิป้าก็เลยเหยียบไป
อยู่เพื่อนเนาะ
อยู่คือกัน
ซื้อเลขพ่อละดิ
อยู่นี่ประจำบ่
สร้างเหยียบ
โอ้ดีดีดีอยู่นี่
ไปเบิ่งคำทำนายก็เป็นเลข27เด้เลขสร้างเหยียบคนตาย
โอ้งวดที่แล้วอัน
งวดที่แล้ว
โอ้
ตำรวจจับเป็นเลขตัวใด
เพราะเพื่อน ฟันตำรวจจับเนี่ยมันได้แล้วเด้อเทกแล้วเด้ออยู่แล้วเนาะมัน ปกติมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ผู้ฟันคิว
ตาม
คิว
เลขวันย่องพลิน
ครับ
ขัน8มาลางมันก็จะเป็น28
ถ้าเด็กวันเตียจัน
จังว่า
มันสิบ่ถือลอตเตอรี่ผมอาจารย์
จังเลขเจ้า8กับ2
เลขก็ไม่ออกอยู่ใช่ไหม
8มา
มันมี2มี4มี8
28
โอ้
คือจะหมุน
หนึ่งในสามตัวมันต้องมาตัวหนึ่ง
มันว่า82ว่าซั่นสิเพ่งมาซอย
ส่วนมาก
ว่าซั่นเลย
มันเป็นแต่เลขบนนี่
มันคือสองใบ
บ่ใครถือเลขล่างบ่ปานใด
นี่
โอ้เลขอาจารย์มันบ่
มันฐานมาสองป้าย
ถ่ายอย่างดีตัวนี้ว่าได้เปิดกล่องจน
ของปู่กุดแฮป้ายหนึ่งคือของ ปู่ตาทิพย์เด้อค่ะ
เพลงที่เห็นรูปพระข้างหลัง
ครับนี่ก็ น้องอ้นเมื่อนี้ก็มา ทำพิธีถวายป้ายครับคำบูชา ปู่ตาทิพย์กับปู่กุญแฮครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ได้ทำพิธีเสร็จไปแล้วล่ะครับ
<laughs>
เอา
รถเอารถรถไปยัง เดี๋ยวไปตัดเอา
จ้องจ้องจ้อง
เอาจ้องคัก
อ๋อมันเป็นสองล่างๆอยู่ข้างเทิง
แต่ว่าทั้งเครื่องเป็นคล้ายๆสองอยู่อย่างเป็นล่าง
โอ้จะบังแม่ปูเอ้ย แจ้ง
ครับ แต่ว่าตัวอยู่ทั้งเทิงในบังแน่นอนล่ะครับมันเห็นสองล่างๆครับในกล่องนะ เห็นหัวสองก็เป็น201แหละแต่ว่าที่เห็นชัดเจนก็คือ01ครับพี่น้องครับอันนี้คือถูกเสียงท้ายของน้องอ้นครับ ที่นำป้ายมาถวายเมื่อนี้ครับ ป้ายคำบูชาปูกุญแฮกับปู ตาทิพย์นี่แหละครับ
ๆสองดิเนาะ
สองครับ
201ค่ะผู้ชม
201แต่สองเห็นล่างๆ
สองล่างๆแต่ว่าสองอยู่
ครับ ถ้าสองเนี่ยมันก็ไปเข้าตัวเดียวกับเลขถูกที่จุดอยู่บ้าน
เอาเบิ่งดู
ดีครับน้องอ้นครับ
น้องอ้นค่ะ
สวัสดีครับผม
อันเป็นจังไหนเนาะที่หลังจากที่เฮาทำพิธีที่บ้านมาแล้วจุดธูปมาแล้วน้องอ้นได้ลงทุนไปมั่งแล้วไปครับ
ลงไปหลายอยู่ครับ ทั้งลอตเตอรี่ทั้งหวยใต้ดิน
แล้วฝันดีบ่
ฝันดีครับผมฝันว่ามีหมูเอาเนื้อหมูมาให้กิน กินจนอิ่มจนเหลือไปแล้วครับ
ครับ แสดงว่าฝันดีเด้เนาะคืองวดที่แล้วฝันว่าอย่างไรงวดที่แล้วที่ถือหลายๆ
งวด
472
472งวด472นี่คือ กับฝันเห็นล่อ10กับล่อเก่าครับ แต่รอบนี้กับฝันเห็นคือกัน
โอ้ฝันเห็นเพิ่นคือเก่าถึงวันนี้ก็ได้
ฝันเห็นคือเก่าครับ ฝันเห็นว่า เพิ่นพาขึ้นไปเครื่องบินนำฝันเห็นว่าล่อ10นะพาตาอ้นนี่ขึ้นไปทางเครื่องบินนำแล้วก็ ในความฝันก็คือเอาล่อเก่าเนี่ยไปส่งทั้งเครื่องบินอีกรอบหนึ่ง
โอ้
นี่คือความฝัน
ฝันดีแท้
คือฝันแบบเดียวกันกับงวดที่ถูก272อะครับ
โอ้ฝันแบบเดียวกันเลยเนาะ
ฝันแบบเดียวกันเลยฝันเห็นเพิ่น
บัดนี้ที่ น้องอ้นลงทุนตัวใดมากที่สุดที่มั่นใจที่สุดงวดนี้
ก็คือบ้านเลขที่ครับ
มั่นใจบ้านเลขที่ติ
บ้านเลขที่ครับกับเลข กะพอๆกันกับบ้านเลขที่กับเลขจุดธูปอยู่ศาลครับ
อ๋อ
พอๆกันเพราะว่ามันเลขตัวเดียวกัน
มันเลขคือกันเนาะ
ครับ
เลขบ้านเลขที่นี่ หมายเลขเท่าใดคือบ้านเลขที่เฮา
122ครับ
122ครับท่านผู้ชมครับ
122ค่ะ
ครับ
ส่วนเลขธูป
เลขธูป612ครับ
612ครับ
612ก็เป็นเลขตัวเดียวกันคือ12เนาะค่ะ
ครับ
ครับเป็นเลขตัวเดียวกันเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมน้องอ้นกับมันใจงวดนี้ครับแล้วก็ฝันดีคือกันกับงวดที่แล้วครับ
ครับผม ครับ
แล้วมาจุดธูปอยู่นี่บัดนี้
อือฮึ
จุดธูปอยู่นี่แต่ตัวสองหันขึ้นต้นสองแต่ว่าสองนี่เห็นบ่ชัดครับ
อืม
แต่เห็นชัดเจนที่สุดนี่ก็คือ01
01
หรือสองนี่ล่างๆ คันสีเว้าแล้วก็เป็นเลขตัวเดียวกับอยู่บ้านเนาะ
ครับผม
อยู่บ้านสิเป็น 610 เนาะ
แล้วก็
612อยู่บ้าน
แล้วมื้อเช้านี้หมู่ก็ ทักมาบอกว่าฝันเกี่ยว ฝันเกี่ยวกับโอนว่ามาเล่นไพ่อยู่เรือนโอนแล้วก็ถูกตำรวจจับ
อ๋อ
ก็เลยบอกหมู่ไปว่าบ้านเลขที่122เด้อเลขอาจจะเข้าแล้วแหละ ก็เลยบอกหมู่ไปจั่งซี้
ครับ ครับ
อืม
นี่แหละครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับนี่แหละจากร้านทรายกับฟันอย่างสี่แหละครับ ถ้าพี่น้องมักชอบน้ำน้องอ้นครับจัดได้เด้อครับ122 612เนี่ยแหละครับเลขธูปมาจุดมือเช้านี่ ตัวบนหันเบิ้งบ่คักเบิ้งบ่เห็นครับแต่ว่าเห็นล่างๆก็สิเป็น201เนี่ยแหละครับเลขธูปที่น้องอ้นมาจุดอธิษฐานหลังจากที่มา ถวายป้ายข้ามบูชาปูกุญแฮกับปูตาทิพย์เนี่ยแหละครับ ก็จังใดก็ฝาก พี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อผู้ใดมักก็จังเอาไปลงทุนครับ ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านนะครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากัน ครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องอ้นครับ ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับ โชคดีเด้อน้องอ้นเด้อโชคดีคือเก่าล่ะครับให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆพี่น้องเฮาคือกันเด้อครับพี่น้อง
ครับ
FC ก็ได้
ถูกจัก
ให้
ซ้ำเก่าก็ได้ครับ
ครับ ให้รวยๆเฮงๆทุกผู้ทุกคน
200,000 กว่า
งวดที่แล้วได้เท่าใดก็งาม
270,000ครับ
270,000ครับพี่น้องก็ถือว่าก็พอประมาณเนาะพอได้กินได้ท่าน
ครับผม พอได้กินได้ทานครับ
ถูกมาแล้วจักงวดก็ค่ะน้องอ้น
อ่ะ
4 งวดต่อกันครับ
โอ้สี่งวดต่อกันเด้อค่ะ
4งวดติด
4 งวดต่อกันเลยครับ
ติดกันเด้อ งวดนี้เป็นงวดที่หาเนาะค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่5ครับ
ครับยังสิมีงวดที่ 6อีกต่อไป
ค่ะกับฟังเอาเด้อค่ะ FC
สาธุ
ค่ะ
สาธุสาธุเอาแค่นี้แหละครับมื้อนี้ครับ
ขอให้โชคดีค่ะโชคดีค่
ครับ
ครับโชคดีครับ
ะ